เมื่อเราเลิกกับสามีต้องเริ่มทำแบรนด์เพชรใหม่เดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่มันแตกสลายเราเริ่มจากการคิดชื่อแบรนด์และเราก็เลือกชื่อ
และ ต้อง เรา ก่อน
wangthongsoy gems ที่มาจากนามสกุลและชื่อของธุรกิจครอบครัวของเราช่วยเลือกโลโก้สีของแบรนด์
ที่ และ ให้ทุกคน เลือก
packaging ลูกค้าที่เราเคยมีในบ้านฟ้าและบ้านเขียวรวมกัน 500,000 คนอยู่กับแบรนด์เก่าทั้งหมดในการทำธุรกิจฐานลูกค้าสำคัญที่สุดและเรามี0คน
ฐาน เกือบ ไป และ
เอาล่ะคุณเคยทำได้ มันต้องทำได้ดิวะพนักงานที่เคยมี 30 คนแค่
มี
3 คนที่เราเหลืออยู่เปิดไลฟ์วันแรกคุณพ่อคุณแม่มาเบิกฤกษ์ให้ดูสูงสุดเกือบ
วัน คน
2,000 คนลูกค้าเก่าส่วนหนึ่งกลับมาอุดหนุนดีใจมากๆ
ลูก
แต่ก็ดีใจได้ไม่นานเราเริ่มทำคอนเทนต์ประกาศไลฟ์ครั้งที่
พวกเรา
2 ในวันนั้นมีน้องครีมมาช่วยด้วยคนดูไลฟ์ไม่ได้เยอะเท่าครั้งแรกแล้วอยู่ดีๆผื่นก็ขึ้นตัวอาหารเป็นพิษต้องเข้า
คน
ICU น้องดีมเลยค่ะไลฟ์แทนขายได้แค่
ให้
2 ชิ้นหลายๆคนถามว่าทำไมคิตตี้ไม่ไลฟ์บ่อยๆเหมือนตอนที่ทำแบรนด์เก่าต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วทุกคนจำผู้หญิงคนนี้ได้ที่ไลฟ์เพชรมาราธอนไลฟ์เกือบทุกวันวันละ
มีหลาย เก่า ถ้า คิด ไลฟ์
4-6 ชั่วโมงไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยประมาณต้นปีที่แล้วตุ่มใสๆขึ้นที่เส้นเสียงที่เสียงแหบหนักแล้วก็เจ็บคอมากต้องผ่าตัดเสียงเวลาไลฟ์เยอะๆก็จะเจ็บคอมากๆเสียงเราไม่กลับมาใสเหมือนเดิมอีกต่อไปรู้แล้วว่าเราทำแบบเดิมไม่ได้ทีนี้ก็ลองแก้ปัญหาให้เบนซ์ลองไลฟ์แทนดูเบนซ์จะไลฟ์ทุกวันเวลาเที่ยงตรงบ้านฟ้า
ไม่ จน มี คิตตี้ จน และเสียง เสียง เรา ที พี่ ที่บ้าน
wangthongsoy gems แต่พระเจ้าลูกค้าไม่รู้มาดูแต่ละครั้งแค่10
คน
คนขายไม่ได้เลย
ขาย
ไม่เป็นไรทำคอนเทนต์กันต่อเข้าโรงงานดูการผลิตควบคุมทีมคัดเพชรและออกแบบตัวเรือนแหวนแต่งงานคอลเลกชันใหม่มาประมาณ
ต่อ ควบ ได้
18 แบบทั้งหมดนี้เลยค่ะทุกคนว่าสวยไหมคะตั้งใจทำทุกวันให้ดีที่สุดและหวังว่าวันหนึ่งลูกค้าจะกลับมาอุดหนุน
ทั้ง ตั้ง และ
wangthongsoy gems อีกครั้งคิตตี้จะมาไลฟ์วันที่ 23 มกราคมไม่กล้าคาดหวังเหมือนกันค่ะว่าจะมีคนมาดูทางการเติบโตของ
ไม่ เส้น
wangthongsoy gems เป็นยังไงทุกคนเป็นกำลังขอคอมเมนต์หัวใจคนละดวงนะคะ
ฝาก ใจ